สวัสดีค่ะ ลูกเกดนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปออกมาเป็นคลิปรีวิวกล้องฟิล์มนะ ก็เป็นกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้งตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเคยทำรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะ <coughs> ซึ่งทำคลิปนี้ออกมาก็คือประมาณ 2 เดือนก่อน มีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่กับแก๊งเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก่อนที่โควิดจะระบาด แล้วพกกล้องตัวนี้ไปถ่ายด้วย พอล้างรูปออกมาแล้วรูปมันดีต่อใจมากๆเลย ก็เลยอยากทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่อยากจะใช้กล้องตัวนี้ได้ดูนะว่าถ่ายรูปออกมาเป็นรูปประมาณไหน แล้วก็จะมีรูปบางรูปที่ลูกเกดรู้สึกว่าถ่ายแล้วออกมาไม่สวยเลย ไม่ตรงจริตกับลูกเกดเลย ก็จะได้บอกทริคในการถ่ายด้วยนะคะ มากันที่รูปแรกเลยนะคะ เป็นรูปที่อยู่ในคาเฟ่นะคะ ซึ่งลูกเกดถ่ายอ่านไว้แล้วก็เป็นจังหวะที่อ่านกำลังหยิบกล้องมาถ่าย ลูกเกดพอดี แล้วก็ลูกเกดก็ถ่ายอ่านกลับพอดี รูปมันเลยออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งล้างออกมาแล้วรูปมันดีมากๆเลยนะคะ เป็นรูปโทนที่ลูกเกดชอบมาก เป็นโทนสีนี้พอดี รูปโทนน้ำตาลหม่นๆเนี่ยลูกเกดชอบมาก เป็นรูปที่ถ่ายในอาคารแล้วด้านหลังอ่านเนี่ยก็เป็นหน้าต่างแล้วก็มีผ้าม่านกั้นด้วย แล้วจังหวะ ความ symmetry ของผ้าม่านกับหน้าต่างมันได้พอดีแล้ว ตรงด้านล่างก็จะเป็นสีโทนสีน้ำตาล ซึ่งมันเข้ากับบรรยากาศฟิล์มดีนะคะ ลูกเกดไม่แน่ใจเป็นรูปย้อนแสงหรือเปล่าถึงได้โทนประมาณสีนี้ หรือจะเป็นรูปที่อยู่ในอาคารก็ไม่แน่ใจนะคะ รูปที่2ก็คือเปลี่ยนเป็นฉากเดิมแต่เปลี่ยนมุมนิดนึงเพราะรูปนี้เป็นรูปที่อ่านกำลังมองกล้องอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนถ่ายอยู่ แล้วเกดก็เลยลองถ่ายมุมเผลอดูก็ได้เป็นรูปมุมประมาณนี้ ซึ่งก็สวยมากๆเหมือนกัน ต่อไปถัดมาเป็นรูปที่ลูกเกดอยากได้ feeling ประมาณแบบว่ามีแสงแดด มีเงาผ่านกระทบหน้านะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยลูกเกดก็เห็นเงามันมากระทบพื้นละ เงาผ้าจากหน้าต่างมากระทบพื้นก็เลยลองให้นิฟไปนั่งดู ซึ่งรูปนี้ก็ถ่ายรูปที่3นี่ถ่ายนิฟนะคะ ให้นิฟไปนั่งดู แต่พอล้างรูปออกมาแล้ว เงามันไม่ค่อยพาดหน้าเท่าไหร่นะ ไม่รู้เพราะว่าเงามันสีอ่อนเกินไปหรือเปล่า หรือว่าแดดมันไม่ค่อยจัดทำให้เงามันไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่ารูปดันออกมาสวยมาก สวยแบบสวยสุดๆ เพราะ attitude ของนางแบบเรานั้น แรงมากจ้า เซ็กซี่เอ็กแตก attitude แบบแรงทะลุกล้องมาก ก็รูปนี้ก็เลยชนะเลิศไปเลย ผ่านเลยค่ะ ชอบมากสวยมาก ก็ลองอีกแบบหนึ่งก็คือลองเปลี่ยนจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอนก็ สวยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับลูกเกดนะลูกเกดจะชอบรูปแนวตั้งมากกว่า เพราะเวลาที่เราลงในโซเชียลเนี่ย ลงใน Facebook รูปมันใหญ่เต็มหน้าจอมือถือพอดี แต่ถ้าลงใน IG มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อะเนาะ ก็ทริคสำหรับที่ลูกเกดได้ความรู้มาสำหรับการถ่ายสีรูปแรกนะคะ ก็คือการเว้นระยะเนาะก็คือการที่เราเว้นระยะประมาณ1 เมตรเนี่ยเราจะถ่ายบุคคลได้สวยมากเลย จะเห็นวิวนิดๆหน่อยๆเบื้องหลังนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคนจะสวยมาก จากรอบที่แล้วลูกเกดลองถ่าย ให้เห็นแบบวิวทั้งหมดนะคะ เราต้องถ่ายออกมาระยะที่ไกลมาก แล้วพอถ่ายมารูปจะไม่ค่อยสวยเลย มันจะเห็นแบบไม่ดีอ่ะก็คือต้องเว้นระยะประมาณ1 เมตรในการถ่ายคนให้สวยเป็นมุมเผลอก็ได้หรือถ้ามองกล้องก็คือเอาแบบ attitude แบบนี้เลยแบบมองกล้องแตกแบบนี้นะคะ ถึงจะสวยนะ ต่อไปก็มาถึงรูปที่ลูกเกดรู้สึกว่าลูกเกดไม่ค่อยฟินกับ feeling รูปนี้รูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็คือรูปที่ถ่ายในที่แสงแดดจัดๆตอนนี้ก็คือออกมานอก outdoor และออกมาข้างนอกแล้วก็ข้างบนก็คือไม่มีอะไรมากั้นเลย ก็คือเป็นที่โล่งแจ้งแล้วแดดก็คือตอนนั้นประมาณเที่ยงแดดจัดพอดี รูปที่ออกมามันทำให้รูปมันดูซีดๆแต่สำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็คือเขาอาจจะสวยแต่สำหรับลูกเกดลูกเกดว่าไม่ค่อยสวยแล้วก็ระยะที่ลูกเกดถ่ายเนี่ยอาจจะไกลเกินไปด้วย ก็เลยทำให้รูปออกมาดูแบบไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีหลายรูปเลยที่ลูกเกดกดถ่ายนะ ตรงบริเวณนี้ แต่ว่ามันก็จะมีรูปที่อยู่ในที่แจ้งเหมือนกัน ก็คือเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนมุม อันนี้ก็เป็นที่แจ้งเหมือนกัน แต่ว่าเราดันอยู่ใต้ต้นไม้ ก็เลยรูปที่ออกมาก็คือ สวยนะ ลูกเกดว่ารูปที่ออกมาสวยอยู่ ไม่สวยอยู่เขาบอกว่าสวยอยู่แปลว่าไม่สวยใช่ไหม สวยเลยต้องพูดแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าระยะที่ถ่ายก็คือโอเคนะ ที่ถ่ายอันรูปนี้ก็คือระยะโอเค แล้วก็เป็นแดดจัดอยู่ใต้ต้นไม้รูปก็เลยออกมา ดันสวยนะคะ ก็คือรูปออกมาสวยแหละ สวยเลยอ่ะไปก็เป็นรูปที่ ของมัดหมี่รูปนี้ก็คือแดดจัดเหมือนกันก็คือเป็นเวลาเดียวกันแดดจัดเหมือนกัน แต่ว่ามุมมันได้แล้วก็มี อยู่ใต้ต้นไม้พอดีรูปก็เลยออกมาสีสวยนะคะนี้ด้วยความที่เราอยู่ในระยะที่ดีด้วยรูปก็เลยออกมาสวยนะ อันนี้ก็เป็นรูปที่ลองให้อ่านไปนั่งเอามือให้มีเงาแบบ พาดตัวดูนะคะ แต่ว่ามันถึงมีเงาพาดตัว แต่ว่ารูปนี้ลูกเกดว่า แสงแดดอาจจะจัดไปแหละต่อไปรูปนี้เป็นรูปที่ลูกเกดเป็นนางแบบนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกเขินนิดนึงในการที่มีกล้องหลาย ๆ ตัวมารุมถ่ายเรา เราก็เลยแก้เขินโดยการหยิบกล้องฟิล์มมาถ่ายซะเลย ก็เลยได้เป็นรูปเพื่อนๆออกมา ส่วนรูปเพื่อนๆก็จะมีอีกรูปนึงที่ลูกเกดลองให้ยืนดู แล้วก็ ให้เก๊กท่าแต่เขาก็เหมือน ทำหน้านิ่งกันเนาะ รูปต่อไปนะคะ ก็เป็นรูปที่ถ่ายมัดหมี่นะ ก็คืออันนี้ก็ออกมานอกคาเฟ่แล้ว แต่ว่ายังอยู่ในอาคารอะไรอยู่มีร่มไม้ร่มเงาอยู่ ก็จะเป็นมุมที่มันจะเป็นมุมแหลมๆตรง โซนนั่งพอดี แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นข้างทางนะ ลูกเกดก็เลยลองให้มัดหมี่ไปนั่งดู แล้วก็กดถ่ายออกมา ก็เป็นรูปนี้นะคะ ลูกเกดว่าก็สวยอยู่นะ มันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึง แล้วก็มัดหมี่ก็เลยผัดให้ลูกเกดไปนั่งบ้างนะมัดหมี่ก็ถ่ายออกมาก็ได้เป็นรูปเกดรูปนี้ซึ่งลูกเกดก็ชอบนะถึงแม้ว่าโทนสีมันจะดูแบบ ย้อนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ดูทิศทางของพระอาทิตย์เลยแต่ว่าสีผิวของเรามันก็จะดูแบบดำๆคล้ำๆซึ่งลูกเกดว่ามันก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่ง สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ชอบเหมือนกันรูปนี้ก็ชอบเหมือนกัน อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่า ทั้งหมดที่ถ่ายมีแค่รูปลูกเกดรูปเดียวนะเพราะที่มันมีถ่ายให้นี่แหละเพราะว่าลืมบอกเพื่อนให้เพื่อนถ่ายให้เราเพราะว่าเราดันแบบชอบได้ feel อารมณ์ที่ตอนที่เรากดถ่ายคนมากกว่า เราก็เลยแบบลืมไปเลยว่าต้องถ่ายตัวเราด้วย <laughs> ก็เลยในรูปในกล้องฟิล์มเซตนี้ก็เลยไม่มีรูปของตัวเองอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ลงรูปเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราก็ชอบรูปของเพื่อนมากๆต่อไปก็คือวันนั้นก็คือเที่ยวทั้งวันแล้วไปเล่นสวนน้ำอะไรด้วยแล้วก็ได้เวลาเย็นแล้วประมาณ 5 โมงเย็นก็เลยเหลือฟิล์มอีกนิดหน่อยก็เลยกดถ่ายอันตอนกำลังเล่นมือถือดูอันก็รู้ตัวไหมไม่รู้รูปนี้แต่ว่า พอ 5 โมงเย็นเนี่ยแสงมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วมันก็อาจจะมืดมืดออกเป็นฟ้าฟ้าเทาๆแล้วโทนถือนี้ก็สวยเลยนะคะลูกเกดก็ชอบโทนเย็นประมาณนี้เหมือนกันนะแต่มันก็จะมีเป็นแบบ ฟ้าฟ้าจุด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 ไหมอ่ะทุกคนเห็นเหมือนลูกเกดเห็นไหม แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของกล้องฟิล์มอ่ะเนาะใครที่ชอบ feeling กล้องฟิล์มอ่ะก็อาจจะชอบแต่คนที่ชอบ feeling แบบดิจิตอล ชอบแบบใสๆคมๆแบบดิจิตอลเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้แต่สำหรับถ้าเป็นลูกเกดชอบนะ ต่อไปก็จะเป็น2รูปสุดท้ายของกล้องฟิล์มตัวนี้แล้วนะอีกรูปนึงเป็นรูปของมัดหมี่เราไม่เอามาดีกว่าเพราะว่า เป็นถ่ายตอนเผลอนะถ่ายเพราะว่าฟิล์มมันเหลือแล้วเราก็อยากถ่ายหมดๆเราจะได้เอาไปล้างแล้วมัดหมี่ก็บอกว่า ทำไมไม่ถ่ายมันดีๆเราโดนไปหนึ่งดอกอันรูปนั้นก็เลยไม่เอามาดีกว่าแล้วก็เป็นรูปที่เดี๋ยวลองดูรูปฝ้ายก่อนเดี๋ยวบอกว่าทำไมถึงไม่เอามาแล้วก็เป็นรูปฝ้ายรูปนี้ซึ่งฝ้ายเคยบอกไว้ว่ารูปของฝ้ายนั้นเอาลงได้ทุกรูปเพราะว่าฝ้ายสวยทุกรูปโอเคแล้วก็เลยลงรูปนี้ด้วยเพื่อให้เป็นตัวอย่างของคนดูนะคะ รูปนี้ถ่ายในห้องน้ำนะคะก็คือที่ลูกเกดเคยใช้กล้องตัวอื่นมาเนี่ยกล้องฟิล์มตัวอื่นเนี่ยพอเคยถ่ายในลิฟต์เคยถ่ายในอาคารซึ่งตอนนั้นเนี่ยแสงแดดเข้ามาไม่ถึงฟิล์มมันไม่ติดนะรูปมันไม่ติดมาถึงฟิล์มก็เลยจะต้องเปิดแฟลชเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในบริเวณที่แสงแดดเข้ามาไม่ถึงแล้ว ตัวข้างในเนี่ยจะต้องใช้ไฟนีออนอะไรพวกนี้ช่วยเราจะต้องเปิดแฟลชเท่านั้นนะคะไม่งั้นรูปเราจะไม่ติดนะรูปเราจะดำมืดไปเลยซึ่งรูปนี้ก็เป็นรูปของฝ้ายกำลังแต่งหน้าอยู่กำลัง makeup อยู่นะคะแต่ว่าลูกเกดลองถ่ายหลายครั้งแรกกับกล้องฟิล์มเนี่ยเวลาที่เราถ่ายคนในที่มืดๆแล้วเปิดแฟลช ที่ยังไม่มืดสนิทนะที่ยังมีเป็นเวลาเย็นแต่ว่าแสงแดดเข้ามาไม่ถึงแสงแดดเข้ามาน้อยต้องเปิดแฟลช หน้าเมคอัพเนี่ยของคนที่เมคอัพจะเป็นคราบแป้งยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนเห็นเหมือนลูกเกดเห็นไหมแต่ว่าของฝ้ายเนี่ยไม่ค่อยชัดแต่ของมัดหมี่รูปนึงชัดเกินแล้วก็ไม่กล้าเอามาเดี๋ยวจะดูเป็นการแกล้งมัดหมี่มากเกินไป จะเป็นลูกเกดแต่บางทีก็ไม่เป็นนะลูกเกดก็เลยไม่รู้ว่า มันต้องมีเทคนิคยังไงเหรอถ่ายให้ไม่เป็นคราบแป้งลูกเกดก็ยัง เข้าไปไม่ถึงบริเวณนั้นนะลูกเกดก็ยังไม่รู้เทคนิคตรงนั้นนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ1ม้วนสำหรับกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้ง27รูปนะคะกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้งตัวนี้จะมีทั้งหมด27รูปนะคะ ISO 400 ถ่ายครบไปแล้วก็ลูกเกดก็ยังคิดว่าลูกเกดก็ยังอินกับการถ่ายกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้งตัวนี้อยู่นะเพราะว่าลูกเกดฟินกับรูปที่ได้อะโทนสีมันได้กับลูกเกดมากอะลูกเกดชอบโทนสีมากลูกเกดเคยลองไปดูกล้องฟิล์มอื่นๆแล้วก็ดูภาพตัวอย่างที่เขาถ่าย โทนสีมันยังไม่ใช่อะแต่โทนสีที่ใช่กล้องตัวนั้นก็คือแพงมากราคาเป็นหมื่นซึ่งเรายังไม่อยากไปแตะต้องตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ที่ลูกเกดลองซื้อก็คือจะมีเป็นกล้องป๊อกแป๊กนะ Kodak M35 ซึ่งก็คือถ่ายมาบ้างแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ทำรีวิวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายัง อยากศึกษามันให้มากกว่านี้ก่อนจะได้แบบเอาเวลามาแชร์กับคนอื่นเนี่ยจะได้แบบบอกประสบการณ์ของเขาได้เยอะๆให้กับคนที่มาดูเราได้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะลากันไปก่อนแล้วก็เรามาเจอกันคลิปหน้าแต่ก็คงจะอีกนานเลยเพราะว่าโควิดทำให้ลูกเกดไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรเลยนี่ก็ปีนึงแล้วจากคลิปล่าสุด แล้วก็ลืมไปว่าก่อนจะจากไปลูกเกดจะมีรูปท้ายเครดิตเป็นรูปที่ลูกเกดถูกใจมากๆนะคะแปะไว้ปิดท้ายเลยแล้วก็บ๊ายบายค่ะ